และวันนี้นะครับเรามีของดีมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกชมอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นหนุ่มหล่อ bobber นะครับสไตล์จิโกเมกานะครับ HD48 นะครับหรือจะเป็นตระกูล Sportster 48 นะครับคันนี้เป็นปี 2011 นะครับสภาพสวยรถเจ้าของดูแลดีนะครับสีเดิมสวยกริบทั้งคันเลยนะครับสีส้มสวยๆสภาพแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับราคาเพียง 399,000 บาทนะครับมาชมกันครับผม สวยเด็ดแน่นอนนะครับ แต่งหล่อๆมาแล้วนะครับคันนี้นี่ไฟหน้าเป็นระบบ LED สว่างกว่าไฟเดิมแน่นอนครับ คิ้วเป็น powder coat นะครับผมแรปโช้คหน้าเรียบร้อยครับยางหุ้มโช้คแต่งนะครับกันฝุ่นได้นะครับ สีสวยๆนะครับสีเดิมโรงงานสวยกิ๊บเลยนะครับ นี่เลย มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ นี่แฮนด์สวยๆนะครับ ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับผม สีถังสีส้มสวยๆเลยนะครับสีเดิมโรงงานนะครับนี่โลโก้ Sportster นะครับ Harley Davidson นะครับฝาวาล์วเรา powder coat เรียบร้อยแล้วนะครับทนความร้อนนะครับผมกรองอากาศแต่งนะครับผมทรงโรเลนแซนนะครับ ท่อเป็นท่อ Vance&Hines ทรง short shot นะครับสวยๆ นี่เลยเสียงลั่นๆเลยนะครับผมโช้คหลังอะไรระบบไฟสมบูรณ์นะครับ นี่เลยหล่อๆเลยครับคันนี้เป็น 1 HD นะครับสเปคอเมริกานะครับสเปค USA นะครับผม ขาจับป้ายทะเบียนพับได้นะครับ เลขทะเบียนสวยเจ้าของเขาไม่ได้ให้นะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์แบบนะครับผมใครหาอยู่นะครับสีนี้มีน้อยนะครับสำหรับเจ้า Forty-Eight ปี 2011 คันนี้นะครับ เด็ดแน่นอน เลขไมล์น้อยนะครับคันนี้ 1 HD นะครับมันจะเป็นไมล์นะครับ 3,700 ไมล์นะครับผม สายจอดคันนี้นะครับเด็ดแน่นอน สำหรับใครสนใจคันนี้นะครับรถขี่ดีแน่นอนนะครับสวยๆแบบนี้นะครับราคาเพียง 399,000 บาทนะครับเป็น 48 ปี 2011 นะครับคันนี้ 1 HD Spec อเมริกานะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับมีบริการขนส่งรับการหลังการขายนะครับท่านใดสนใจ Harley Davidson นะครับผมร้าน Auibikeshop ลพบุรีนะครับพิกัดข้าง PC ลพบุรีมาดูมาชมได้นะครับโดยรวมสวยกริบแน่นอนมีให้เลือกหลายคันนะครับ ใครมาดูมีเลือกให้มากมายเลยครับมีแลกรับแลกรับเทิร์นนะครับผมถ้าใดสนใจก็ด่วนๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ